ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมเขามีการลงภาพหวานคู่กับแฟนหนุ่มนอกวงการ พร้อมเขียนข้อความครบรอบคบกัน สาม ปีค่ะ ว่าฉันรักคุณนะคะ แล้วก็เปิดตัวความรักอย่างเป็นทางการไปเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ เจ้าตัวยอมรับว่ารู้สึกโล่งใจ รูปดังกล่าวได้รับกระแสตอบรับที่ดีเกินคาดนะคะ หลายคนก็มีการแสดงความยินดีเข้ามา แล้วก็ที่ลงรูปเพราะอยากจะเก็บเป็นความทรงจำดีๆ ไม่กลัวอาถรรพ์คบกัน สาม ปีแล้วเลิก เพราะว่าก่อนหน้านี้ตนเองลงรูปคู่กันปกติ และไม่เคยปิดว่าเป็นเกย์นะคะ แฟนๆที่ติดตามกันก็จะรู้เรื่องนี้อยู่แล้ว ความรักครั้งนี้มีความสุขและคบนานที่สุดแล้ว ตนเองบอกฝ่ายชายไปแล้วว่าวันหนึ่งอาจจะเป็นข่าว ซึ่งฝ่ายชายก็ไม่ได้ว่าอะไร หลังจากหลังจากมีการเปิดตัวก็ใช้ชีวิตกันตามปกตินะคะ ซึ่งครอบครัวก็ไม่ได้มีปัญหาและว่าตนเองก็ไม่เคยพาไปพบครอบครัวของฝ่ายชายด้วย ยอมรับว่าช่วงแรกๆที่เข้าวงการเคยถูกผู้ใหญ่เตือนว่าไม่ให้ออกสาวมากนัก เพราะว่าจะไม่มีงานค่ะ ก็คำพูดนี้เป็นคำพูดที่ทำให้รู้สึกอึดอัดมานานแล้ว พอถึงวันนี้เหมือนทุกอย่างปลดล็อกใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะคุณผู้ชมไปฟังสัมภาษณ์สักนิดนึงค่ะ
นั่นแหละก็คบกันเป็นแฟนกันก็สามปีแล้ว เออคนก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเป็นเกย์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือคืออ่ะพูดตรงๆเลยนึกออกไหมแต่ว่าเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาคือเราไม่ได้มีแฟนก็ก็อยากแบบลงเก็บเอาไว้อะไรเงี้ยเพราะว่าแบบอุ๊ยกว่าจะหาแฟนได้ก็นานเหมือนกัน <laughs> อะไรเงี้ยก็อยากคบไปนานๆคือต้นก็รู้สึกมันไม่ใช่แค่ต้นหรอกทุกคนที่มีแฟนก็ก็คงอยากคบกับใครแล้วคบไปนานๆที่ว่าเราโอเคที่ว่าโอเคมานานแล้ว <laughs> ก็ต้นก็เข้าวงการมาตั้งแต่เก้าปีที่แล้วอะไรเงี้ยจากการประกวดแล้วเราก็ชนะมาด้วยอะไรเงี้ยซึ่งก็ยอมรับเลยว่าช่วงแรกๆอ่ะก็กลัวเสียงจากเบื้องบนอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่า เฮ้ยอย่าสาวมากนู่นนี่นั่นเดี๋ยวไม่มีงานอะไรอย่างเงี้ยไอ้คำพูดแบบนี้มันฝังหัวเรามานานมากจนมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบก็อึดอัดเบาๆอันนี้ก็ยอมรับเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเวลาผ่านไปเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยก็มีความสุขกับตัวเอง happy ดีกว่าเลย
ต้นธนษิตบอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกับมะตูมเตชินหลังจากต้นมีการรีทวิตคลิปที่ปามี่พูดกับมะตูมในรายการหนึ่งนะคะปามี่พูดว่าวงการบันเทิงอะเนาะ ปามี่พูดไว้แบบนี้เป็นแคปชั่นนะคะคุณผู้ชมช่วงที่มะตูมเนี่ยมีดราม่าหนักจากการรักษาตัวที่โควิด สิบเก้า ก็เป็นปาร์ตี้ที่ต้นเหตุที่มีคนติดเชื้อหลายคนค่ะต้นธนษิตบอกว่าเป็นการรีทวิตเพราะว่าชอบคำพูดที่ตลกของปามี่ไม่ได้มีอะไรนอกเหนือไปจากนี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชม TNN ช่อง สิบหก นะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะ และถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook TNN Live หรือว่าติดตามทางช่องทางอื่นๆที่ง่ายมากๆ เพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ค่ะ